มาลัยเท่ากับมาบวกอาลัย ไม่อาลัยในทุกสิ่งก็จะไม่ทุกข์ บทความธรรมะสอนใจ จากวัดป่าโสมพนัสจังหวัดสกลนคร เมื่อวานนี้ได้มีญาติธรรมท่านหนึ่ง มานิมนต์ให้ไปเทศงานศพของท่านอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง พอตอนบ่ายก็ได้มีคุณหมอท่านหนึ่ง ซื้อมาลัยบูชามากราบลาย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างจังหวัด บอกว่าตั้งใจจะมากราบขอพรหลวงตา อาตมาก็ให้โอวาทเขาไปว่า ทุกอย่างที่ผ่านมาหรือที่กำลังจะผ่านไป ที่กำลังประสบอยู่ในชีวิตปัจจุบันนี้ และแม้จะเกิดมีขึ้นในอนาคต ก็ล้วนเป็นอาการของธาตุขันธ์ เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยแห่งธรรมทั้งหลาย ภายนอกก็มี ภายในก็มี เรื่องนี้เราต้องมีปัญญารู้เท่าทัน จึงจะไม่หลงในอาการของธรรมชาติเหล่านั้น โลกใบนี้คือโรงละคร ต่างคนต่างเล่นบทบาทสมมุติ สนุกสุขเศร้าคละเคล้ากันไป กลางวันกลางคืน ดึกดื่นบ่ายค่ำ จดจำปรุงแต่ง แข่งดีเด่นในวัฏสงสาร นักศึกษา นักเรียน นักรู้ จึงควรอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ควรจะหลงไหลไปตามกระแสสภาพธรรม ควรเป็นนักเรียนนักเรียนรู้แบบมืออาชีพ มาลัย มาบวกอะไร มีความหมายว่า ไม่อาลัยอาวรณ์ต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้น ภาษาอีสานจะเท่ากับคำว่า ไม่หัวซาสิ่งใด นี่คือความหมายของพวงมาลัยที่แท้จริง หากไม่ต้องการมีทุกข์ ก็ไม่ต้องอะไรในทุกสิ่ง ทั้งรูปธรรม นามธรรม ทั้งตนและคนอื่น สมบัติพัสถาน เคยถามตัวเองบ้างไหมว่า ทุกวันนี้งานอะไรที่เราทำ ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่อใคร ด้วยแรงผลักดันมาจากไหน แม้จะเป็นแรงผลักดันจากธรรมชาติของทุกข์ ธาตุขันธ์ก็คงมีหวังเพียงเพื่อได้ปัจจัยสี่ประทังชีวีเท่านั้น แต่ถ้าเป็นผลจากแรงผลักดันของกิเลสตัณหา ที่มีการสนองความอยากอยู่เช่นนี้ ก็ไม่มีวันจบสิ้น ทำหน้าที่เพียงเพื่อแลกค่าจ้างรางวัลทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ใฝ่ผัสสะไปวันๆเท่านั้นหรือ หรือทำเพราะความหวังความอยากในสมมุติ ลาภยศสรรเสริญ ทำด้วยความหลงเพลิน เวทนาในอายตนะ วกวนหลงอยู่ในความเป็นสังขาร หาสาระมิได้ เป็นงานที่ทำแล้วไม่มีวันจบสิ้น วิ่งตามความคิด ตามความอยาก ยากต่อการทวนกระแส แม้ความเจ็บป่วยไข้ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ก็เป็นความผันแปรของธาตุตามเหตุปัจจัยเท่านั้น มันต้องเป็นอย่างนั้นเองของมันอยู่แล้ว เกิดได้ไม่เลือกกาลเวลา ทุกสิ่งเกิดแล้วก็ย่อมผันแปรสลายดับหายไปเป็นธรรมดา อย่ามัวหลงเพลินในบทบาทตัวละครที่ถูกสมมุติกันเลย มัจจุราชไม่เคยปราณีใคร จงรีบก้าวข้ามพ้นไปให้ถึงฝั่ง หากประมาทขาดสติ มัวแต่เก็บดอกไม้ริมทาง จะหลงลืมสร้างสรณะประกอบจิตพิเพ่งธรรม